ใช่ใช่ใช่ระวัง
จังหวะโรยโดน
เบรกออกได้นะ
จังหวะโรย
อ๋อสีกุล สีกุลสีกุล้
โอ ยโฉบ
มาเป็นฝูงเลย
ตัวแรกนะครับตัวแรก ลงเลยต่อโรยลงเลย
เขาหล่ออีกแล้วครับเขามา
โอ้ย crazy จิก10 คำ
โดดป้าโดดป้าดูก่อน
โหแรงสะบัดหัวมันสะบัดหัว
ปัดหัวระวังโดดโดดโดดโยน
ใช่ไหม
ปรากฏปรากฏปรากฏ
ใช่ใช่เปล่า
ใจปรากฏ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ไมโครปรากฏไปแล้ว
โดนไอ้อุ๋งซะงั้นเนี่ย
ไมโครโดนปรากฏนะฮะ เฮ้ยกดนี้มันก็ทำได้นะ